สวนผักหวานป่าบ้านพระยืนสวัสดีครับ กำลังรดน้ำให้กับผักหวานนะครับช่วงนี้ ทั้งฝนธรรมชาติ และก็รดน้ำด้วยน้ำบาดาล ด้วยนะครับ ผักหวานก็กำลังแตกยอด นะครับที่เราเห็นนะครับ ให้ดูทั่วๆไปนะครับ อันนี้กิ่งประดู่ โค่นทับ <laughs> เสียหายเล็กน้อยครับ ช่วงนี้แตกยอดเยอะครับ ส่วนนี้เก็บประมาณสัปดาห์ละครั้งนะครับสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละ1ครั้ง ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับชมกันไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่รู้จะบรรยายอะไรนะครับก็ให้ดูภาพกันไปแล้วกัน ให้ดูภาพกันไป ก็โชคดีหน่อยที่ได้น้ำจากฝน โชคดีได้น้ำจากฝนนะครับ ผักหวานป่าเนี่ยจะแตกยอดดีมาก ถ้าได้น้ำฝนแล้วอากาศ จากร้อนจัดไปหาแบบเย็นๆ อากาศ ลมโชยเย็นๆ ตอนเช้าๆหลังจากได้น้ำฝน ผักหวานจะแตกยอดจำนวนมากเลย เก็บมาให้ชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ